เรือสุพรรณหงส์นะครับ รุ่นจัดเต็มนะครับ ขนาดลำละพันพร้อมตะกร้านะครับ นี่นะครับ จัดเต็มจริงๆนะครับ <coughs> สวยทั้งเรือทั้งตะกร้าเลยนะครับ เรือคุณดวงนภานะครับผม นี่นะฮะ ใครสนใจนะครับ ส่งมาแต่งได้นะครับเป็นอันนี้เป็นรุ่น เรือเป็นรุ่นทองแท้นะครับตรงทองแท้สุพรรณหงส์จัดเต็มนะครับ แล้วก็ อันนี้คุณดวงนภาสั่งพร้อมตะกร้าเลยนะครับ ตะกร้าทอง ตะกร้าทองขนาดลำ ขนาดที่ใส่ลำละพันนี้พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบบาทนะครับ <coughs> ครับช่างเสด็จนะครับ สนใจ ส่งเรือมาแต่งกันได้นะครับ <coughs> รีวิวให้ดูนะครับก่อนส่งกลับนะครับ